ไปตลาด seafood กันพี่น้อง เดินทางกันได้เลยจ้า มาแล้วพี่น้อง อันนี้แม่นปลาที่แบบว่านะ อ่า ขึ้นมาจากทะเลใหม่ๆสดๆเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นปลาสดจากทะเลนะคะ อันนี้แม่นปลาหมึกสด เอาไปยำ เอาไปย่าง โว้ แซ่บคักเด้อบัดนี้นะพี่น้อง อันนั้นมีกะปู อันนี้แม่นหอยที่แบบว่า คือมื้อวานนี้เราไปเก็บนั่นแหละจ้ะ นี่แม่นหอยอุ้ยอุ้ยเนาะแม่ก็อยากโตมันใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่ อันนี้แม่นท่าที่แบบว่า ที่ดาไปเก็บอัน ที่ดาไปเก็บอันเมื่อวานนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แม่นชาวประมงเพิ่นนั่นเอามาขายโดยเฉพาะ อุ๊ยตาวิแม่นกะปู
Des crabes araignées, c'est quoi, non, c'est ça?
น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งราคาหอยแครงเด้อกิโลละเกือบสิบยูโรพู้นใดนั่น แม่นตลาดตลาดสด อันหลังจากที่ว่าชาวประมงเอาปลาเอาหยังขึ้นมา คือปลาไหลเนาะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นจักแม่นปลาหยังอันนี้พี่น้อง
Vous dites onze soixante?
โอมาตัวใหญ่ๆสดๆพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะบัดนี้ อันนี้แม่ใหญ่ดาก็เฮ็ดกินบ่เป็นคือกันพี่น้อง แต่ว่าออนซอนมันหลายก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ อันนี้ไม่บ่ฮู้ว่าเขาทำอะไรกินเด้อจ้ะ <laughs> เอาไปต้มซื่อๆบ่หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวจะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งอยู่ไม่ไกลพี่น้อง อ่า อันนี้ตรงนี้ท่าเรือนะคะ จะข้ามข้ามเรืออ่าไปเอ่อทางด้านอ่าประเทศอังกฤษพี่น้อง แล้วนี่นี่มาฮอดอ่าเมืองนี่แม่นเมืองเอ่อทรูวีนพี่น้อง ที่หลังคาที่แบบเป็นอิฐอิฐสีอิฐอิฐนี่ตรงนี้อ่ะเราสามารถนั่งชิมเอ่อพวกอาหารทะเลแบบเป็นถาดๆยกมา มีแชมเปญมีไวน์มีอะไรเรียบร้อยแบบว่าพร้อมเสิร์ฟพร้อมชิมตรงนั้นเลยพี่น้อง เอ่อนี่ไงคะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็บ่มีหยังส่วนอ่าไอดานี่จะซื้อหอยนางรมนี่กลับบ้านเพราะว่าบ่ได้เก็บหอยนางรมเด้อจ้ะ เสร็จแล้วก็สำหรับทริปนี้ก็โอเคพี่น้อง อากาศบ่ดีเด้พี่น้องเบิ่งแม่นั่นอ่ะฝนจะตกพี่น้องฝนกำลังจะตกนะคะ อ่า สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ จะมีวิดีโอผ่านๆมาแล้ว เพื่อนๆคงได้ดูกันมาบ้างแล้วนะคะ ที่ดาลงมาแล้ว สองสาม วิดีโอนะจ๊ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจจ้า พบกันคลิปหน้าพี่น้อง มีหยังกับคอมเมนต์ใต้คลิปดามาได้เลย สวัสดีจ้า